สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นแนวทางความฝันคืนวันโกนและวันพระค่ะ แม่ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะคะ นางแม่มีธุระอยู่ที่ไต้หวันค่ะ เกี่ยวกับงานขาวดำและวันที่ 30 สิงหาคมนี้แม่อาจจะไม่ได้ลงคลิปฝันนะคะทุกคน ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูความฝันเลยนะคะ ฝันแรกผู้หญิงฝันว่ามีเสียงคนแก่ผู้หญิงบอกว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันคือเลขท้าย 52 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 46 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นตัวเลขเรียงกันเป็นตัวเลข 145696 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นเพื่อนสมัยมัธยม เขาซื้อลอตเตอรี่หลายใบ ในฝันท่านเห็นเขาซื้อเยอะจึงคิดว่าเขาน่าจะมีโอกาสถูก ในฝันท่านเห็นตัวเลข 1 ชุดของลอตเตอรี่น่าจะเป็น 110475 หรือว่าเป็นหมายเลข 110754 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าได้ไปร่วมงานศพแบกโลงศพ แล้วโลงศพแตกศพหล่นลงมา น้ำเหลืองน้ำหนองเปื้อนตัวของเขาเยอะมาก ท่านผู้ฝันรู้สึกในฝันเป็นศพของผู้หญิง คนฝันเกิดวันที่ 20 เดือน 11 พ.ศ. 2524 อายุ 42 ย่าง 43 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นคุณพ่อที่เสียชีวิตแล้ว ฝันรู้สึกเหม็นเน่ามากเลย แล้วได้ถามคุณพ่อว่าใส่บาตรให้ทุกวัน คุณพ่อได้กินบ้างไหม ในฝันท่านเห็นคุณพ่อยิ้มให้ แต่ไม่ตอบอะไรเลย และเห็นว่ามีบัตรประชาชนกับกระดาษสีขาวตกอยู่ข้างๆคุณพ่อ หมายเลขที่ท่านเห็นในกระดาษคือ 200900 พ่อของท่านเสียแล้วเมื่ออายุ 80 ปี เลขท้ายบัตรประชาชนคือ 554 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว คุณแม่ได้ซื้อซาลาเปาลูกใหญ่มาให้ คุณแม่บอกว่าจะแบ่งให้ทุกๆคนได้กินอย่างอร่อย จากนั้นภาพตัดมาที่ท่านผู้ฝันเห็นตัวเองเป็นเล็บขบมีหนองไหลออกมา คุณแม่ของท่านเสียแล้วเมื่อตอนอายุ 62 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นตัวเลขที่ออกของประเทศเพื่อนบ้าน ฝันว่าลอตเตอรี่ประเทศลาวออก 46 98 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นสามีขี่รถไปทำงาน แล้วน็อตทิ่มที่ล้อรถทะเบียนรถในฝันคือ 3091 เลขที่ล้อมีตัวเลข 9698014 ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ที่นางแม่ได้เล่านะคะ ผู้หญิงฝันว่าเหยี่ยวบินเข้ามาในบ้าน บ้านเลขที่ 98 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นางแม่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางตัวเลขที่นำมาเสนอค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ